สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือธรรมะของ พระพุทธเจ้าครับ นั่นก็คือในเรื่องของ แพ เพื่อที่ก้าวข้ามแห่งความยากจนครับ นั่นก็คือในเรื่องของอิทธิบาทสี่ ฉันทะ วิริยะจิตตะวิมังสา นี่คือแพ พ่วงแพที่ทำให้ลุงบุญส่งก้าวข้ามแห่งความยากจนครับ ก่อนอื่นลุงบุญส่งต้องขอเล่าเรื่องนิดหนึ่งนะครับนะนี่ก็คือในเรื่องของ ลุงบุญส่งก็กำลังตรวจ ในเรื่องของ ควายที่และเล็มหญ้าหรือ กินหญ้าที่ลุงบุญส่งเตรียมเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ในเรื่องของ การหาหญ้า เพื่อ ที่จะ เสริมในเรื่องของ เขาเรียกว่า พ่วงแพก้าวข้ามแห่งความยากจน คือเมื่อวานนี้ลุงบุญส่ง ได้ไปหาหญ้า ซึ่งเป็นช่วงที่ ค่อนข้างที่จะ หาหญ้า ลำบากนิดหนึ่งนะครับนะเพราะว่าฝนตกสอง หญ้า ที่เราไปก็ไม่ค่อยจะมี ลุงบุญส่งก็ไปตัดหญ้า ก็แทบที่จะกลับ มาด้วยรถเปล่า เพราะว่าไปตรงไหนนั้น ก็มีแต่ในเรื่องของ การพ่นยาฆ่าหญ้า นี่คือในเรื่องของ ที่เรา เขาเรียกว่า ไม่พ้นในเรื่องของ พ่วงแพของ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ว่า อิทธิบาทสี่ ฉันทะคือความพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้นหรือในอาชีพนั้น สองวิริยะเพียรประกอบ ในสิ่งนั้นหรือ การเลี้ยงควายของลุงบุญส่งลุงบุญส่งต้องใช้ความเพียร มาก พอสมควรนะครับนะสามในเรื่องของ จิตตะ ต้องเอาใจใส่ในสิ่งนั้นไม่วางธุระ นี่ก็คือลุงบุญส่งก็ใช้ในเรื่องของ จิตตะ ต้องเอาใจ ฝักใฝ่ในเรื่องของดูแลในเรื่องของควายที่ลุงบุญส่งให้เห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือในเรื่องของตรวจดูว่าควายตัวไหน เจ็บป่วยบ้างไหม ควายตัวไหนไม่ชอบหญ้าที่ลุงบุญส่งตัดมาเมื่อวานมีกี่ตัว นี้ก็ลุงบุญส่งก็ใช้จิตตะหรือใจจดจ่อในเรื่องของการดูแลควาย เมื่อลุงบุญส่งตรวจใช้จิตตะ นะครับ ตรวจสอบควาย ให้แน่ใจว่าไม่มีควายตัวไหนเจ็บป่วย หรือไม่กินหญ้าเราก็ได้รู้ผลของการเขาเรียกว่าเอาใจจดจ่อในเรื่องของ การดูแลควาย แล้วก็สี่ วิมังสา มันตึกตรองพิจารณาเหตุผลในสิ่งนั้นไม่วางธุระ เมื่อลุงบุญส่ง ใช้หลักอิทธิบาทสี่ลุงบุญส่งก็ได้เห็นคุณค่าในเรื่องของลุงบุญส่งใช้ในเรื่องของทั้ง ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาแล้วนั้น ลุงบุญส่งก็ เริ่มในเรื่องของ การเดินสู่ในเรื่องของการก้าวข้ามแห่งความยากจนในเรื่องของ ใช้หลักพระธรรมคำสอนเป็นพ่วงแผ่ก้าวข้ามแห่งความยากจน ลุงบุญส่งจึง ได้หญ้ามา ที่ เราก็ยังมีความเพียรอยู่เราก็พยายามจะตัดหญ้าที่เราเห็นว่าพอจะได้หญ้าติดรถมาบ้างนะครับ แต่ก็พอดีมีคน ที่มีรู้เขาเรียกว่า มีความรู้แหล่งแห่งหญ้าที่มันมีอยู่ เขาก็ขับไทยแลนด์ผ่าน ที่ลุงบุญส่งตัดหญ้าที่มีอยู่เพียง นิดหน่อยนะครับนะ เขาก็บอกว่าลุง ไปเลยหญ้าที่ ผมเห็นอยู่และมันอยู่ใกล้ๆกับไร่ของเขา มีหญ้าอยู่มาก พอสมควร ลุงบุญส่งก็เลยได้ถามว่า ลุงบุญส่งจะไปยังไงลุงบุญส่งไปก็หลงไม่รู้จักที่ ลุงบุญส่งก็เลยถามว่า ไปส่งลุงได้ไหมบอกได้ เขาบอกว่างั้น เพราะไร่ผมก็มีอยู่ที่นั้น ถ้าอย่างนั้นลุงบุญส่งก็เลยเอาถ้าอย่างนั้น เขาเรียกว่านำทางผมหน่อย ผมก็จะไป พอดีผมก็ขออนุญาตกลับรถ เมื่อวานนี้ลุงบุญส่งก็ เหมือนกับ ที่ลุงบุญส่งใช้พ่วงแพ หรือหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นพ่วงแพก้าวข้ามแห่งความยากจน ก็มีคนที่มาบอกถ้าลุงบุญส่งกลับก่อน แล้วไม่ใช้ความพยายามเพียรพยายามที่จะตัดหญ้าที่มีอยู่เพียงนิดหน่อย ลุงบุญส่งก็ต้องกลับรถ เขาเรียกว่ารถเปล่า แทบจะไม่ได้หญ้าคือได้หญ้านิดหน่อยที่ลุงบุญส่งกำลังจะตัดเท่านั้นเอง นี่คือหลักในเรื่องของลุงบุญส่งใช้ความเพียรพยายามที่จะตัดหญ้าพอดีคนที่ เขาจะไปไล่เขาเองเขาก็ผ่านมาเห็นเขาก็บอก ชี้ทางให้ในเรื่องของแหล่งหญ้า พอลุงบุญส่งตามเขาไปเท่านั้นเองนะครับนะหญ้าทั้งนั้นครับ ที่ลุงบุญส่ง ตามเขานำทางไป แค่ลุงบุญส่งปั่นหญ้า ยังไม่ถึงแปลงที่หญ้าเขามีอยู่ลุงบุญส่งก็ได้หญ้าครึ่งรถ นี่คือในเรื่องของ ใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาใช้ในเรื่องของ การดำเนินชีวิตการประกอบสัมมาอาชีพ เพราะว่าลุงบุญส่งมีความเพียรมีหลักธรรมอิทธิบาทสี่อยู่แล้ว เพราะว่ามีความเพียรพยายามที่จะพยายามให้ได้หญ้าลุงบุญส่ง ก็ตัดหญ้าอยู่ ที่ลุงบุญส่งกำลังเขาเรียกว่าปรับเครื่อง กำลังจะตัดหญ้าได้ประมาณสัก ไม่ถึง100 เมตรก็พอดีคนที่ชี้ทางให้ ลุงบุญส่งก็ได้หญ้าล้นรถมาให้ควายได้กินในวันนี้ นี่คือในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เสริมส่งให้ลุงบุญส่งนั้นได้หญ้า มาให้ควายในวันนี้ ลุงบุญส่งได้ไปเจอหญ้าที่เขาบอกแล้วก็คุ้มค่าคุ้มในเรื่องของการที่เรารับฟังเหตุและผลที่เขา เล่าให้ฟังว่าหญ้าตรงนั้นมีตรงนี้มี ลุงบุญส่งก็ประสบความสำเร็จคือได้หญ้ามาให้ควายเต็มรถแล้วลุงบุญส่งก็จะยังมีหญ้ามาให้ควายอีกวันต่อๆไป เพราะเราไม่รู้ ว่าหญ้าที่ อื่นมันมีเราก็ไปเขาเรียกว่า ไปยึดมั่นถือมั่นว่าไปเจอหญ้า 4-5 แปลงก็มีแต่การพ่นยาแต่อีก หลายๆที่นั้นเขาก็ยังไม่ได้พ่นก็มี นี่คือหลักความคิดที่เราต้องใช้หลักความเพียรพยายามในเรื่องของอิทธิบาทสี่ ลุงบุญส่ง บอกว่า อิทธิบาทสี่นี้มันเป็นสะพานพ่วงแพหรือพ่วงแพในเรื่องของก้าวข้ามแห่งความยากจน ก็เพราะลุงบุญส่งใช้มาตั้งแต่การเลี้ยงควายครั้งแรกเมื่อปี 52 มาเป็นต้นมา ลุงบุญส่งก็ใช้หลัก พระธรรมคำสอนของ พระพุทธเจ้ามาโดยตลอด ลุงบุญส่งจึงประสบความสำเร็จในเรื่องของการ แพร่เขาเรียกว่าขยายพันธุ์ควาย จากควาย10 กว่าตัว มาปัจจุบันนี้ลุงบุญส่งผลิตควายออก ขายเป็นในเรื่องของการ สร้างในเรื่องของธุรกิจฟาร์มควายมา ลุงบุญส่งพูดอย่างไม่ เขาเรียกว่าไม่ได้อวดตัว ที่ลุงบุญส่งประเมินอยู่แล้วก็ไม่ต่ำ 500-600 ตัวนะครับนะที่ลุงบุญส่งผลิตลูกควายซึ่งเป็นควายเพศผู้ที่ลุงบุญส่งได้จำหน่ายไป นี่คือสะพานพ่วงแพที่ลุงบุญส่ง พูดอยู่ตลอดว่ามันเป็นองค์ประกอบที่สุดยอดครับ ที่คนเรานั้นไม่รู้ไม่เข้าใจว่าใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาใช้เป็นในเรื่องของ การดำเนินชีวิต หรือประยุกต์ใช้ เพื่อก้าวข้ามแห่งความปัญหาต่างๆลุงบุญส่งจึงขอบอกไว้เลยว่าทุกๆอาชีพ ต้องใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นองค์ประกอบในเรื่องของการดำเนินชีวิต ในเรื่องของการปฏิบัติและปฏิบัติอย่างต่อเนื่องด้วยครับ และลุงบุญส่งก็จะพูดไม่หยุดในเรื่องของการใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นพ่วงแพก้าวข้ามแห่งความยากจน หรือแห่งความเห็นแก่ตัวหรือความในเรื่องของการยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของ การเขาเรียกว่าทำลายตัวเอง นี่คือลุงบุญส่งต้องพยายามนะครับสื่อสารให้กับเพื่อนๆ FC และลูกๆหลานทุกคนนั้นได้เข้าใจเพราะคนเราปัจจุบันนี้ใจร้อน อยากจะสำเร็จเร็ว อยากจะรวยเร็ว อยากจะ ได้สิ่งที่ท่าน ต้องการ เร็วท่านจึง ถูกหลอกครับ นี่คือปัญหา ถ้าหากว่า ท่านพยายามหรือ ฟังแนวคิดและหลักปฏิบัติของลุงบุญส่งท่านก็จะได้กระจ่างเข้าไปเรื่อยๆในเรื่องของการดำเนินชีวิตทำไมเราจึงไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จครับ นี่คือในเรื่องของการใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องของอิทธิบาทสี่มาเป็นพ่วงแพก้าวข้ามแห่งความยากจน ก้าวข้ามได้ทุกเรื่องครับ ลุงบุญส่งก็จะ ขอ ยุติเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนโอกาสต่อไปนั้นลุงบุญส่งก็จะขยายความในเรื่องของ พ่วงแพ ก้าวข้าม ทุกเรื่องครับทุกปัญหา หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสุดยอดครับถ้าใคร นำมาปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง แล้วให้เห็นผลท่านก็จะได้รู้และได้เข้าใจในเรื่องของทำไมเราจึงไม่ร่ำรวยทำไมถึงเรายากจนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ